คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel ได้เลขสวยยอดเงินหางกฐินตั๊กแตนชลดาเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของงานบุญที่แท้จริงหลังจากออกพรรษาครับก็มีหลายวัดจัดงานบุญกฐินไปทั่วประเทศโดยล่าสุดนักร้องคนดังอย่างสาวตั๊กแตนชลดาได้ไปร่วมงานบุญกฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทองโดยได้แห่ยอดกฐินเข้าวัดโดยทางนี้สาวตั๊กแตนก็ได้โพสต์จำนวนเงินที่ร่วมทำบุญและยอดเงินร่วมองค์กฐินครั้งนี้โดยระบุข้อความว่า 11/10/63 แตนเป็นเจ้าภาพใหญ่เองค่ะแฮชแท็กองค์กฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองยอดรวมของตั๊กแตน 239,999 บาทนะคะ ยอดรวมทั้งวัดบ้านสร้าง 578,512 บาท 75 สตางค์ค่ะนักร้องคนดังตั๊กแตนชลดาก็ไปเป็นเจ้าภาพใหญ่ถวายองค์กฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับเราไปดูบรรยากาศครับก็แห่องค์กฐินเข้าวัดบ้านสร้างครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นำไปถวายให้กับพระสงฆ์ครับยอดกฐินของคุณตั๊กแตนได้ 233,999 บาทนะครับ 239,999 บาทครับท่านผู้ชมครับเลขสวยมากทีเดียวนะครับเป็นเลขตอง9ครับรวมทั้งวัดได้ 578,512 บาท 75 สตางค์ครับหลายคนที่มาร่วมงานบุญกฐินที่วัดบ้านสร้างอำเภอโพธิ์ทอง ก็นำเลขยอดกฐินไปเสี่ยงดวงครับท่านผู้ชมในงวด 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้ครับเป็นเลขสวยเลยครับตอง 9 แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็น 512 นะครับรวมทั้งวัดนะครับ งั้นก็ขอขอบคุณที่มาจากตั๊กแตนชลดาแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวอันนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 16 ตุลาคม 63 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ